พอทุกคนนะคะเกิดมามีพลังงานไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะความรักการงานการเงินต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกัน คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงคนที่เป็น generator นะคะจากศาสตร์ Human Design ใครไม่ทราบว่า Human Design คืออะไรนะคะ ไปฟังคลิปแรกกันก่อนได้เลย ทีนี้สำหรับใครก็ตามที่เป็น generator นะคะ วิธีการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือ ให้ฟังเสียงของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น intuition นะคะ gut feeling หรือว่า sense ที่เรามีอะไรก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตอบ yes กับอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องราวพวกนั้นจะเป็นสิ่งที่มักจะใช่เสมอ แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจ I don't know หรือแบบเอ no อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราทำมันมักจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือสุดท้ายแล้วทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับมันเสมอ เช่นวันนี้เอมนะคะ ชวนคุณไปกินชาบู แล้วแบบคุณอยากกินชาบูมาเป็นอาทิตย์แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้อยากกินมากแล้วก็แบบเอมชวนพอดีเอออยากเจอคุณเอมจังอะไรเงี้ยแล้วก็อยากกินชาบูไปด้วยแล้วก็แบบ yes ไปค่ะไป การไปกินข้าวด้วยกันครั้งนี้นะคะ นอกจากมันจะดีมากๆแล้วเนี่ยบรรยากาศทั้งเอมที่รู้สึกเนาะแล้วก็คุณที่รู้สึกอะก็จะดีไปกันทั้งคู่ แต่ถ้าวันนี้เอมชวนคุณไปกินชาบู แล้วคุณเพิ่งกินชาบูมาเมื่อคืน แล้ววันนี้ทำงานเยอะมากหรือว่าพรุ่งนี้ต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องส่งแล้วแบบว่าทำไม่ทันแล้วแต่แบบคุณเอมชวนแล้วเกรงใจอะเอาไงดีแต่ก็เพิ่งกินชาบูมาไม่ได้ค่อยหิวด้วย แต่ก็ดันตอบแบบว่าไปก็ได้ค่ะ yes พอทีนี้นะคะ เรามากินข้าวด้วยกันเนี่ย ทั้งคุณก็จะรู้สึกอึดอัดเอมก็จะรู้สึกอึดอัดไปด้วยแบบอะไรอะแปลกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเลย เพราะฉะนั้นนะคะ challenge ของคนเป็น generator อ่ะก็คือต้องคอยสังเกตสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเรา yes หรือเรา no อะไรที่เรา no นะคะ ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีเสมอไปอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้เพราะฉะนั้นก็เว้นรอไปก่อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มัน yes แล้วเราทำนะคะ มันจะดีเสมอเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะของความเป็น generator คือการ respond การ respond คือการตอบกลับ ฉะนั้นหน้าที่ของ generator ไม่ใช่คนเริ่มนะ หมายความว่าปกติแล้วอะไรเงี้ย เธอจะไม่ได้เป็นคนที่ต้องชวนคนอื่นไปกินชาบู หรือไปกินข้าวหรือไปทำนั่นทำนี่ เราควรจะต้องเป็นคนตอบกลับมากกว่า เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ตอบกลับว่า yes หรือตอบกลับว่า no เช่น อยากจะสมัครงานใช่ไหมคะ ไม่แนะนำให้หางานเรื่อยๆนะ แบบว่าเข้าไป LinkedIn หางานใน Facebook ตลอดเวลา งานที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อย work นะคะ แนะนำให้รอ รอของเอหมายถึงอะไร ใช้ชีวิตตามปกติไปทำอะไรให้เรามีความสุข ให้เรารู้แหละว่าโอเคเราต้องการอะไรนะคะ แต่ไม่ต้องไปพยายาม seeking for it ไม่ต้องพยายามหามัน รอให้จักรวาลส่งเข้ามาให้คุณคำว่าส่งเข้ามาอาจจะเป็นคนมา offer ให้เลยก็ได้ว่าโอเค อยากทำงานนี้ด้วยกันไหมคะ ถ้าเรา yes ก็ทำแล้วก็จะ work แต่ถ้าเราแบบไม่ทำก็ไม่ work หรือคำว่ารอจักรวาลส่งมาไม่จำเป็นต้องเป็นคนถามเสมอไปก็ได้นะ อาจจะเป็นการที่ว่ามีการโพสต์ใน Facebook แล้วเราเห็น Facebook นี้พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยงานนี้น่าสนใจมากเคยได้ยินชื่อมันนี่หว่าแบบ เราเห็นภาพตัวเองทำเราตื่นเต้นเราอยากทำมาก แล้วเราถึงค่อยสมัครไปแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยจะ work มาก สรุปเลยนะคะ strategy ของคนที่จะเป็น generator คือ wait and respond ก็คือรอให้จักรวาลส่งอะไรเข้ามาให้เรานะคะ แล้วก็ตอบกลับว่า yes หรือ no ฟังเสียงตัวเองให้ดีไม่ต้องบังคับมัน ใครลองไปทำแล้วได้ผลยังไงบ้างมาเล่าให้เอมฟังนะคะ รับประกันว่าได้ผลจริงค่ะ